2ชุดที่ 3 ครับก็เป็นอีกหนึ่งขั้นครับสำหรับเป็น โตโยต้านะครับให้โล รีโวสมาร์ทแคปเนาะเป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลครับ สภาพบ่ต้องพูดถึงเลยคือเป็นเกรด A ครับโครงสร้างเพิ่น นี่ครับงามครับเราก็บ่เคยแกะเฮ็ดสีนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ เดินนิ่งๆ เบิ่งฝาถังน้ำมันด้วยรอยหมากยังอยู่เลยครับ งามครับครับเนี่ยเอา เบิ้งส่วนยางครับคันนี้โอ้ยางใส่อีกกันดวนเลยเป็นตาของดันรับพร้อมดันหลบดันหลบนะครับ นิ่มเงียบนะครับขับเร็วๆนี่นิ่งเนี่ยอ่ะพร้อมแครี่บอยเสมอเก๋งครับผู้ใดถามหามาแล้วมาแล้วเกียร์ธรรมดา นะครับผู้เจได้มาหนึ่งชุดเลยนะครับ เบิ้งในส่วนของเลขไมล์ครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่145,219 กิโลเมตร ขายอยู่ 389,000สู้ขั้นเลยครับ3ชุดเนี่ยนะครับไอชุดที่2เนี่ย นี่คันนี้ก็คือกันครับ389ครับผู้ใดอยากได้ทักมาโหลดครับงามครับ รถเดิมครับครับนี่หาไซส์ละครับนี่ กลับมาหาน้ำนุ่มน้ำมันนี่แหละครับผม นำเสนอให้แล้วนะครับ ในส่วนของรถงามๆนะเอาไปใส่กันนะ เอามาเบิ่งไลเนอร์ครับนี่ไลเนอร์แท้ของโตโยต้าและแครี่บอย เปิดคางได้เบิดเลยสำหรับคนที่ หาแครี่บอยไปใส่งานครับนี่ครับจะเฉพาะชุดแครี่บอยกับ30,000กว่าบาทเลยเด้เฮ้ยแถมไปเลยครับ นี่ก็คือ ในส่วนของ รถคุ้มค่าราคาเงินเอ้าทะเบียน69แล้วปีนี้ไอ้ขั้นนี่ เบิ้งเอานี่ปี 20 ครับปี 20กระบะบรรทุกมีหลังคานะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล150 ม้า ลำดับบ่ต้องห่วงครับลำดับที่ 1 อยู่แล้ว เข้าซื้อไปคันเป็นเงินสดก็สิได้ เป็นผู้ครอบครองคนที่ 2 เลยสำหรับคันนี้นะครับ เป็นขั้นที่ 2 ชุดที่2นะผู้ใดอยากได้คันนี้ทักมาสวัสดีครับ